สวัสดีครับมาพบกับผมเวลาทศรัสมิ์วันนี้ผมมีตัวเลขเด็ดๆตัวเลขโดนๆของหลวงพี่ดีกว่าเดา มานำเสนอให้กับท่านผู้ชมทางบ้านได้รับชมกันนะครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมกันนั้น ผมขอกำลังใจคนละ1ไลค์1แชร์แล้วก็1ติดตามด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเรามารับชมกันได้เลยครับ
นมัสการค่ะหลวงพี่ค่ะ
เจริญพร
ค่ะพาพ่อแม่พี่น้อง FC เพิ่นมาตามแนวทางเลยค่ะ
มาตามแนวทาง
จ้า
เจริญพร FC ทุกคนที่อยู่ทางบ้านและอยู่ต่างประเทศ หรืออยู่ทุกทิศทั่วไทยในขณะนี้บ่ว่าที่อยู่กลางไร่นาป่าอ้อย หรือว่ากลางฮั้วกลางสวนมื้อนี้หลวงพี่ดีกว่าเดาก็มารายงานตัวในห้องสอบ เกี่ยวกับการคำนวณในด้านตัวเลข สอบตกมาหลายเทอมหวังว่างวดนี้คงจะได้รับสิทธิ์ในเข้าห้องสอบ เพราะว่าไปทำการบ้านมาอย่างหนักหน่วงอยู่คือกัน
ค่ะ
โดยงวดนี้นี่ทางหลวงพี่ก็ได้มีสูตรตัวเลขที่คิดค้นขึ้นมาใหม่หลังจากมันประสบการณ์มันสอนมาหลายหลายงวด
ค่ะ
สอบบ่ผ่านหลายเทอมคิดว่างวดนี้ ถ้าหากมันบ่เข้าหรือว่าเป็นการสอบเอ็นทานบ่ผ่านหลวงพี่ดีกว่าเดาก็ที่ตัดสินใจรับผิดชอบต่อสังคมนะหรือว่าเป็นการล้างมือในอ่างล้างมือไปเลย
จ้า
เพราะฉะนั้นขอให้ FC ผู้ทุกคนนี่โปรดจงพินิจพิจารณาตัวเลขของหลวงพี่ในวันนี้ให้ดี ผู้ใดคิดว่ามันเป็นไปได้นะมีเปอร์เซ็นต์สูงอาจจะถูกหรือมีตัวที่มักอยู่แล้วอยู่ในใจตรงกันกะลองเอาไปหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลลองเบิ่ง
จ้า
ก็งวดนี้สิมีทั้งเลขวิ่งบนและล่างแล้วก็ที่นี่บอกหลักพร้อมจำเพาะเลขวิ่งบนเท่านั้นบอกหลักเลขล่างบ่ได้บอกหลักแต่ว่าหากสิบอกเลขวิ่งอยู่
ค่ะ ค่ะ
เลขวิ่งบนครั้งนี้
ค่ะ
ตัวเดียว
เขียนเลยเนาะค่ะหลวงพี่เนาะ
วิ่ง เขียนเลย
จ้า
วิ่งสอง
ค่ะ
สองหวนทวนกลับขึ้นมาแล้วสองบ่มาโดดงวดนี้คำนวณตกเลขสองหลักสิบ
ค่ะ สองบนวิ่งหลักสองหลักสิบบ่คะหลวงพี่
ครับหลักสิบบน
หลักสิบบนค่ะ
แต่ถ้าหากมันบ่มาหลักสิบบนแต่ว่าข้างบนมันมีเลข2ประกบกันเป็นเลขท้าย2ตัว ของรางวัลที่1ก็ถือว่า ได้บ่
ค่ะ
นะยังไงจะวิ่ง2เนาะมันบ่แต่ว่าที่ว่าหลักสิบนี่คือเกิดความมั่นใจใน ส่วนตัวของหลวงพี่ดอกส่วนผู้ใดที่ฟังมาดู
ค่ะ
ติดตามหลวงพี่มาบ่อยเกิดความเบียดหน่าย ก็ต้องขออภัยที่ เฮ็ดจังไดเนาะข้อสอบมันสอบบ่ผ่าน
ค่ะหลวงพี่
งวดนี้อ่ะบัดนี้วิ่งล่างเด้อ
ค่ะ
วิ่งล่าง5
ค่ะ
ล้านเปอร์เซ็นต์
5 ล้านเปอร์เซ็นต์
ครับบนก็ล้านเปอร์เซ็นต์เหมือนกันนะวิ่ง2ล้านเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
บนวิ่ง2หลักสิบล้านเปอร์เซ็นต์
ค่ะหลวงพี่
5วิ่งล่าง เฮ้ย วิ่งล่าง5ล้านเปอร์เซ็นต์เหมือนกัน
ค่ะ
แต่ความแตกต่างมันจะอยู่ตรงที่ไม่ได้บอกหลักหน่วยหลักสิบนะ
ค่ะสำหรับเลขล่าง
ข้างล่างบอกแต่เพียงว่า ต้องมีเลข5ประกบเท่านั้น
จ้ะ ค่ะ
ซึ่ง คำนวณออกมาได้เลข3ตัว2หางก็มีดังนี้ก็มีหางแรกก็
ค่ะ
721
721ค่ะ
ครับ หางที่2ก็726
726ค่ะ
ครับขีดเส้นใต้726ให้ด้วย
ค่ะ
ขีดเส้นใต้หมายความว่าทุกคนคงจะมีความชำนาญดี นะ
ค่ะ
ทีนี้ก็มาเป็น เลขจับคู่2ตัว
จ้ะ
บน2ตัวบนนะแยกบนแยกล่างนะงวดนี้
ค่ะ
21
บน ค่ะ
21แล้วเด้อ
จ้า
ตามด้วย25
25ค่ะ
ครับ26
ค่ะ
27
ค่ะ
อันนี้เป็นบนนะเฉพาะบนเด้อ
จ้า
ยังไงมันจะเป็นงวดสุดท้ายจะเป็นการ กดชัตดาวน์ก็ให้มันรู้ไปนะหลวงพี่เองก็รู้สึก อยากจะ สร้าง power เป็นครั้งสุดท้ายทุ่มเทพลังที่มีทั้งหมดเนี่ยมาที่นี่
จ้า
ทีนี้มาเลขล่างเด้อ
ค่ะ
สองตัวล่าง ก็มี51
ล่าง51ค่ะ
52
52
56
56ค่ะ
57
57ค่ะ
ปิดท้ายด้วย59
59ค่ะ
9มาจากไหนมาจากเลข6เนี่ยเป็นตัวกัน
อืม
เพื่อ คือไม่ใช่เลขตัวกันของเลข2ตัวล่างนะกันเพื่อว่า6กับบักเก้าเนี่ย
โอ
เลขทุก้ครั้งที่มี6เนี่ยนะ
ค่ะ
นี่แหละ ก็ต้องขอบอก อีกตามปกติเช่นเคยขอบอก ผ่านทางสื่อเรานี่แหละ
ค่ะ
ว่าไม่ทางช่องเองก็หลายๆช่องก็ไม่สามารถที่จะโชว์ตัวเลขได้นานบางคนอาจจะรู้สึก
ค่ะ
เกิดปฏิฆะหงุดหงิดรำคาญใจทำไมโชว์ตัวเลขแป๊บเดียววิบวับวิบวับ ช่วงนี้กลับมาแล้วกระแสทางยูทูบเบอร์ทุกๆช่องนั่นแหละทุกๆทาง แนะนำแนวทางให้แก่ผู้ชมทางบ้าน โชว์ตัวเลขกันนานยกตัวอย่างเช่นไปหาหลวงปู่นั้นอาจารย์นี้ เป็นต้นก็มีการเอาสูตรคำนวณหวยมาดูตัวเลขมาดูแล้วก็โดน แบล็คลิสต์ไปเป็นอาทิตย์เป็นสัปดาห์แล้วค่อย
ค่ะ
กลับมา สร้างรายได้ใหม่ก็มีแบบนี้ก็มี อันนี้ก็ต้อง ขอให้ทุกคนทำความเข้าใจทั้งในด้านตัวเลขของหลวงพี่ด้วยในงวดนี้
จ้ะ
ถ้าหากมันไม่เข้าถ้าหากมันหลุดมันไม่เข้าเลยบนก็ไม่เข้าล่างก็ไม่เข้าเลขวิ่งก็ไม่มา อันนี้นี่ หลวงพี่ยอมรับเลยว่าหลวงพี่จะขอทำตามสัจจวาจาที่ว่าไว้ นึกไปบางทีหลวงพี่เองก็รู้สึก ขอบคุณที่เคยติดตามหลวงพี่ดีกว่าเดาไปให้กำลังใจผ่านทางช่องเบิ่งแล้วรวย59แล้วก็95พาโชคมาตลอดก็ ขออนุญาตทำให้ความ เป็นทนาย ผู้ แทนก็แล้วกันว่าช่วงนี้ในช่องเบิ่ง แล้วรวย59ของเราเนี่ยไม่สามารถที่จะเผยแผ่ออกทางสื่อได้ เป็นเวลา1 สัปดาห์เด้อ ถ้าหากใครอยากจะติดตามหลวงพี่ดีกว่าเดาหรือว่าแฟน ทางช่องเบิ่งแล้วรวย59หรือว่า95พาโชคของเราสามารถ ติดตามได้ทาง95พาโชคในช่วงนี้แล้วอีกประมาณ 1 อาทิตย์จังสิได้กลับขึ้นมาทางเบิ่งแล้วรวย59ได้แต่ก็เป็นเจ้าของทั้งแต่ก็เป็นเจ้าเดียวนี่แหละเป็นของคนคนเดียวแต่ว่าเปิด 2ช่องไว้
ค่ะ จ้ะ ค่ะ จ้ะ
ก็มีความคิดถึงอยู่ทุกคนตลอด ถึงเลขมันจะหลุดแต่ก็ขอ ได้ย้ำอยู่ตลอดว่า ขอความสัมพันธ์ตรงจะได้ห่างหายไป ไม่ว่าจะเป็นการรู้สึกอนุโมทนาบุญทุกๆอย่างก็ดีที่ผ่านมาเนี่ย โดยเฉพาะเรื่อง การเป็นเจ้าภาพถวายพระจีวรของหลวงพี่ย้อนกลับหลังขึ้นไปก็ยังเป็นความ ตราตรึงใจสำหรับหลวงพี่ก็เป็นความทรงจำที่ดีและผ้าที่ผมดองคลองผ้าอยู่ทุกวันนี้ก็ได้มาจาก
ค่ะ
FC ทุกคนทุกท่านที่มีส่วนร่วม นะ ถ้าหากอะไรยังไงมันจะเกิดขึ้นเลขมันจะเข้าหรือมันจะหลุดไป ถ้าอยากจะ ให้กำลังใจกันแบบนี้ไปเรื่อยๆ ไม่เป็นไรโยมเข้าใจหลวงพี่เข้าใจหรือว่าผมเข้าใจครับหนูเข้าใจค่ะ ก็โทรติดต่อสอบถามผ่านทางแอดเข้ามาก็ได้
ค่ะ
บางทีนี่ถ้าไม่มีคนเรียก เราจะมาเองมันก็เหมือนกับว่าแขกไม่ได้รับเชิญ บางครั้งบางทีมีคนพูดถึงถามหามันก็รู้สึกได้ energy มาอยู่เหมือนกันได้พลัง เพิ่มพลังบวกเติมพลังบวกเหมือนกับรถที่ได้เติมน้ำมันเต็มถังนั่นแหละ นะ
ค่ะค่ะ
ยังไงงวดนี้ก็ขอให้ทุกคนจง นำไปพิจารณาดูแล้วก็ สุดท้าย ถึงแม้ว่ามันจะเป็นงวดสุดท้าย แต่จริงๆมันไม่แน่หรอกคุณโยม เนี่ยคนเราหลวงพี่ขอพูดไว้เลยว่ามันไม่มีขาลงตลอดหรอก
แม่นอยู่ค่ะหลวงพี่
ชีวิตมันมีขึ้นมีลงรุ่มๆดอนๆเหมือนแผ่นดินเนี่ยมันไม่ราบเรียบไปตลอดหรอก ส่วน ใครที่มั่นใจในเลขดับนะ เหมือนงวดเมื่อกี้ต้องยอมรับเลยว่าโอ้สุดยอดดับแม่นจริงๆดับเลข4ของหลวงพี่ เอางวดนี้ขอท้าเลขดับ
ค่ะ
มาดับ2ดับ5หลวงพี่ดู จะดับลงไหม ไหนๆก็ไหนๆละ คุณโยมที่ดับแม่นๆเนี่ย งวดที่ผ่านมาเนี่ยนะ เรามาแลกเปลี่ยนแนวความคิดกันต่างฝ่ายต่างก็มั่นใจของตัวเองแต่เมื่อ ที่ผ่านมาเมื่อกี้งวดที่ผ่านไปเมื่อไม่กี่วันมานี้หลวงพี่ยอมรับว่า คุณเป็นคนที่ คำนวณเลขดับได้แม่น แต่งวดนี้เรามาดูกัน ว่าจะดับลงไหมนี่ หรือจะ โหมกระหน่ำลุกขึ้นแรงกว่าเดิม ระหว่าง2บน5ล่างเนี่ย อันไหนจะติดอันไหนจะดับ เรามา ลองกัน แลกเปลี่ยนแนวทางกันดูอีกครั้งหนึ่งไม่เป็นไรมันเป็นนักกีฬา เราต่างก็เข้าใจซึ่งกันและกันอยู่ นะ
ค่ะ
สุดท้ายท้ายสุดก็ขอให้ทุกคนเนี่ย จงมีแต่ความโชคดีในชีวิต ไม่ว่าจะปีใหม่ปีเก่าปีใหม่จะเข้ามาปีใหม่ไทยสงกรานต์ที่จะถึงวันที่1ที่จะมานี่ก็ดีเหมือนกัน ขอให้ทุกคนจงอย่าได้ประมาทในการใช้ชีวิตย้ำอยู่บ่อยๆทุกลมหายใจเข้าออก ลืมอะไรก็ลืมได้ลืมสิ่งของลืมได้สิ่งสำคัญที่สุดก็คือ นะอย่าลืมลมหายใจเข้าออกแค่นี้ก็เป็นพอ
ค่ะหลวงพี่ค่ะ
นะ เจริญพ
ค่ะหลวงพี่ค่ะกราบนมัสการค่ะอนุโมทนาค่ะ
ร
นี่ก็คือตัวเลขทั้งหมดที่ผมสรุปนะครับของหลวงพี่ดีกว่าเดางวดวันที่ 1 เมษายน พุทธศักราช 2565 บนวิ่ง 2 หลัก 10 ล้านเปอร์เซ็นต์ ล่างวิ่ง 5 ล้านเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ 721 ส่วนตัวที่ย้ำก็คือ 726 เลขบนก็คือ 21 25 26 27 ส่วนเลขล่าง 51 52 56 57 59 นะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของตัวเลขของหลวงพี่ดีกว่าเดานะครับ วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ